รยากาศของประเทศอังกฤษจ้า ฮ้อนค่ะเพื่อนๆ ฮ้อนอีหลี ฮ้อนอ้าว อีกประมาณ 10 นาทีก็บ่ายโมงจ้า สิประมาณนี้ล่ะ หม่องข้างหน้าก็เป็นไฟแดงเด้อจ้า อากาศ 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 อากาศฮ้อนๆ อยากไปว่ายน้ำคือสิม่วนเนาะ คือสิเย็นสำบาย อากาศฮ้อนๆ นี่อยากกินแกงหน่อไม้ มื้อนี้อยากกินแกงหน่อไม้ ใส่น้ำยานางข้นๆ คือสิแซ่บเนาะ ใส่ใบแมงลักหอมๆ คือสิแซ่บจ้า ท้องฟ้าก็แม่นสิครึ้มลงมาจักหน่อยล่ะจ้าเพื่อนๆ ท้องฟ้าขี้ฟ้าเริ่มครึ้มขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งจ้า โอ้ รถติดไฟแดง รถติดไฟแดง บรรยากาศคล้ายๆ กับเมืองไทยเลยเด้อจ้ามื้อนี้ ประมาณ 25 องศาจ้า ประมาณ 25 องศา วันเสาร์จ้าเพื่อนๆ